สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนเฟมิลี่ แม่คำใส เอฟ ซี ถามมาเยอะเลยนะคะว่า <coughs> งวดนี้ฝันอะไรเนาะนะคะ
ฝันไม่แม่น
บอกแล้วฝันไม่
ฝันไม่แม่นเลย
อืม <chuckles>
ขายของไม่ได้มันเลยไม่ฝัน <laughs>
เครียด <chuckles>
ถ้าขายของได้นี่ฝันโอ้เก่งเลย
อืม เมื่อวานเมื่อวานในลุกทำกับข้าวตักบาตรตีเท่าไหร่นะ พระมาเมื่อวาน
ไม่รู้เลยว่าพระมาถึงตอนไหนแต่ว่าเขาบอกว่า ประกาศใส่ไมค์โอ้พระมาแล้ววิ่งเลย
<chuckles>
แกงหม้อหนึ่งแกงปลา
อืม
แกงปลาใส่แม่มดแดงเมื่อวาน ก็ได้ทำบุญ แกงปลาหม้อหนึ่งก็พอแล้ว ข้าวก็ติบหนึ่ง บุญเยอะอยู่ได้ได้ใส่บาตร
ใส่บาตรพระทั้งสองเลยเนาะ
อืมพระทั้งสอง
อืม
ใส่เงินนะสามสามองค์บ่เขาเห็น
สามรูป
สามรูปบ่ไม่ใช่องค์เนาะพระเนาะเป็นองค์
เป็นรูป
เอาพระที่ว่าเอ่อไม่มีชีวิตน่ะนะ
ถ้าถ้าเป็นพระพุทธรูปเนี่ยเขาเรียก
เออพระพุทธรูปเจ้าได้ได้ใส่บาตรเก้าลูก
เรียก
ก็ใส่เงินสามลูก
อืม
ลูกละห้าร้อยก็ อืมวิ่งแล้วนู่น
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โห โอ้โห โอ้โหวิ่งใหญ่เลยวิ่งใหญ่เลยวิ่งใหญ่เลย โอ้โหลมก็ปลิวโอ้โหดูลม ลมก็พัด วันนี้เรามีบุคคลคนหนึ่งเขาเดินมาพี่น้อง
บุคคลปริศนา
บุคคลปริศนากำลังเดินมาที่ทุ่งนา
บุคคลปริศนากำลังเดินมา
โอ้โหเพราะว่าเกิดอะไรขึ้นกับบุคคลท่านนี้
ไหนอะอยู่ไหน อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
<laughs> มาแล้วมาแล้วมาคลิปเด็ดแล้ว
เดี๋ยวเรามาแอบดู
โอ้โหเรามาแอบอยู่
อ่าต้นโปร นี่นะครับภาษาเขมรเรียกต้นโปร ภาษาไทยเรียกต้นบาดคอ
มาแล้วพี่น้อง <laughs>
ภาษาอีสานก็บาดคอ
มาแล้ว อุ้ยเขาไม่เห็นเราหรอกเขาไม่เห็นเราหรอก เขาไม่เห็นเราหรอก
อยู่ตรงนี้
อุ้ยเราแอบ
เราก็แอบเราก็แอบถ่ายอย่าให้เขาเห็น
เราแอบ เราแอบ เราแอบถ่ายดีกว่า
อืม
เออ
อย่าให้เห็นอย่าให้เห็น
อย่าให้เห็นนะ เราแอบถ่ายเขาดีกว่า ไหนไหนเราไม่เห็นเขา ไหนอะ มาแล้วครับพี่น้อง เกิดอะไรขึ้นกับช่องนี้นะฮะ
อืมโน่นโน่นโน่นเดินมาแล้ว
นะเขาเขาเดินมาพี่น้องเดี๋ยวเรา โอ้โหใครเนาะบุคคลปริศนานะเดินมา เกิดอะไรขึ้นเนาะถึงได้เดินมาถึงนี่เลยวันนี้ โอ้ อย่าให้เขารู้นะอย่าให้เขารู้นะว่าเราแอบดูอยู่
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็นไม่เห็นเขาไม่เห็นเราหรอกเขาไม่เห็นเรา
เขาสายตาไม่ค่อยดี
เออเขาสายตาไม่ค่อยดีเขามองไม่เห็นเราหรอก อืมเราต้องแอบไว้ตรงนี้เราต้องแอบไว้ตรงนี้ โอ้ถือถุงอะไรมาด้วยนุ่น
บัตรติดตัวเยอะหวง
เนี่ย
หวงสมบัติ
หอบอะไรพรุงพรังมานะ
ไปด้วยเลย
นะดูดูดู ดูดูหอบอะไรมาเต็มเลย
ตอนนี้ก็เดินมาถึงแล้วนะคะ เอฟ ซี นี่ประตูบ้านนาคาบุรีนะคะ ของพี่เฮงเมเด้นะคะ มาถึงแล้วจ้า เดินมาถึงแล้วค่ะ ประตูสวยมาก ดอกไม้ก็สวยค่ะ โอ้ถ้าได้รั้วกำแพงแบบนี้ก็ดีเนาะ
อืม บนอะไรเข้ามาพี่น้อง
อ้าว
<laughs>
ใครมาแอบดู แอนแฟมิลี่มาแอบดูยายทำไม
เอ้า เขา
ไม่แอบดู
มีมีสายรายงานว่าจะมีบุคคลหนึ่งเขาเดินมา เออบุคคลปริศนาเดินมาเขารีบมาบอกในไลน์เลยว่ามีบุคคลปริศนาเดินมา
เหรอ
ให้มาแอบดูด้วยว่าเขาเดินมาถึงหรือยังอะไรประมาณเนี้ย
เอ๊ะ ตอนแรกว่าจะนั่งกินข้าวก่อนนะ
เออมันน่าสงสัยนะน่ะ โอ้โห
นี่มีกับข้าวมาด้วย
วันนี้ปากแดงหน้าสวยเชียวเป๊ะมา
อืมแต่ สระผมด้วยก็เลยหนาวนิด
เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงได้เดินหอมหิ้วมาขนาดนี้ เกิดอะไรขึ้น รถไปไหน
รถไม่มีน้ำมันขับรถโง่หรือฉลาดก็ไม่รู้ไม่ดูแก โง่หรือฉลาดก็ไม่รู้ไม่ได้ดูแกน้ำมัน
เออ ขับรถยังไงไม่ดูน้ำมันเลย
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออ โอ้โหแล้วจะทำยังไงนี่
ก็มันไม่มีแหละถึงเดินมา
อืมไม่แล้วจะทำยังไงต่อไป
อาศัยนู่นแหละ เสือพาไปนู่นแหละ
โอ้ไม่ได้รับปาก
ฮะ
ไม่ได้รับปาก
โอ้ไม่ได้รับปากแล้วท่าน
เพราะนี่ให้แอนพาขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อ
นะ
นะ
ไม่ให้
ตายแล้ว
โอ
พา
้
โอ้เป็นตาละตนแต่เนาะยายสมรนี่
ย เออ เอานะ น้ำมันหมดทำไมต้องเดินมาเป็นไง ถามความรู้สึกการเดินมาเนี่ย
ก็มันไม่เหนื่อยแต่มันหนัก
อ๋อ
มันไม่เหนื่อยแต่มันเหงื่อออกแต่มันก็เหนื่อยนิดๆอยู่
หนักอะไรไม่เห็นหิ้วอะไรเลย
หนัก หนักขับมาแบงกับห่อข้าว
<laughs> สมบัติอายุเยอะแล้วเริ่มหนัก
สมบัติ ตอนแรกว่าจะนั่งกินข้าวข้าง ทางดีไหมเนาะเป็นว่า
เออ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 
เออก็เลยไม่ได้นั่งนะคะ
เออไกลไหมเนี่ยจากจากที่พักมาลานปู่เนี่ย
กิโลกว่านะคะ
หนึ่งกิโลกว่า
ใช่ค่ะ
อ๋อก็ถือว่าเดินออกกำลังกายแหละเนาะ
เอาปิดให้หน่อย
เออ ฮะ
ปิดให้หน่อย
อ่ะ
โอ้พ่อฟื้นก็วิ่งมาหนึ่งห้ากิโลหนุนพ่อฟื้น
เออ
อืม
ยายสมนก็รุ่นเดียวกับพ่อฟื้นก็ต้องเดินออกกำลังกายทุกวันนะดีแล้วจะได้แข็งแรง
อืม เออ เออใช่
พ่อฟื้นโอ้ยหลวงพ่อสิตอนนี้เป็นหลวงพ่อ
เออหลวงพ่อ
เป็นหลวงพ่อแล้ว
หลวงพ่อฟื้นก็วิ่งยายสมนก็เดิน
เดิน
ก็เป็นคอนเทนต์ของตัวเองไปเลย
โอ้โห
อืม
ยายบอกว่าตอนก่อนยายจะเดินมายายซื้อกับข้าวเสร็จยายบอกว่าเสือมารับยายหน่อยสิก็ว่าไงคำตอบ
เออ
ยายได้เดินแล้วเดินเลยได้คอนเทนต์ด้วยเขาบอก
ไม่ไป เดินแล้วก็เดินเลย
เออ
คอนเทนต์อะไรคนเหนื่อย
คนเข้ามาดูไลฟ์สดตั้งสามสิบกว่าคน
คน
ปกติไลฟ์สดก็ดูสองคนแปดคน
เออ ใช่
มันต้องทำแบบนี้
เห็นบอกว่ายายสมร
เออ สามสิบห้าคนหนุนเด้
ก็นั่นแหละก็ถือว่าเยอะ
ป้าสามสิบห้าคนพุ่นเด้อสิบอกให้
อืม
หลายเติบอยู่สามสิบห้าคน
อืม
คอยก็ถือว่าโอ้สุดยอด มันนี้มีคนเบิ่งสามสิบห้าคน
<chuckles>
โอ้ยคอยกับตอนแรกว่าจะสี่สิบคน โอ้ยพอบอกว่าสามสิบห้าคนมีแห้งเงาวันหนึ่ง
<laughs> หญิงปริศนาเดินจากห้วยน้ำเที่ยง
ตอนแรกว่าจะนั่งกินข้าวก่อนตรงห้วยเห็นยายกับตา
หรือก็นั่งกินข้าวตรงห้วยยิ่งคนดูเยอะ
ยายยายกับตาหาปลาอยู่ในห้วยใช่ไหมว่าจะลงไปหายายกับตาเขาหาปลาอยู่
เออ เออเออเออ เออ
ก็ว่าเอ๊ะจะลงไปกินข้าวกับยายตรงข้างล่างดีไหมเราค่อยมากินมันจะได้เบาลงเพิ่นว่า
<laughs>
มันจะได้เบาจะได้ไม่หนักเพิ่นว่าเออก็เลยเดินมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม อืมก็ก็ดูแล้วก็ไม่ไกลหรอกเนาะ
มันไม่ไกลแต่มัน
อืมแต่ถ้าตอนกลางคืนนี่กล้าเดินไหม
เออไม่เดินค่ะจ้างพันหนึ่งก็ไม่เดินค่ะ
<laughs>
ขนาดขับรถยังกลัวเลยค่ะ
อ๋อแล้วเดินนี่ไม่กลัวบ่
โอ้กลางวันค่ะ
อ๋อกลางวันเนาะเออ
ได้ลาบปลาได้ป่นปลาได้มากินปลา
อ่ะตอนนี้เขาเดินมาถึงแล้วค่ะ เขาเดินมาถึงแล้ว
ค่ะ
หญิงปริศนาเดินมาถึงแล้วนะคะ
โอเคนะคะ
อ่ะไปเดี๋ยวเขาก็จะเดินไปทั้ง
ไปกินข้าวต่อค่ะ
ไปกินข้าวอ่ะเดินไปกินข้าวต่อ
ไป เอฟ ซี ไปกินข้าวแล้วเด้อไป
เออเอาไปไป
ยายก็เดินมาถึงแล้ว
โอ้ต้นไม้ก็สวยงามเลยนะคะนี่ค่ะ
แอนเฟมิลี่กับเสียพาไปก็มารับยาย
นะมามารับมาแอบซุ่มได้ข่าวว่ามีชายปริศนาโอ้หญิงปริศนามา
มาแอบซุ่มเหรอ
เดินมานะ เอฟ ซี อ่ะเนี่ยค่ะ แม่โสระพีนะคะก็ อยู่ตรงมุมนี้นะคะ มีโชคมีลาภเด้อแม่โสระพีงวดนี้ นะให้รางวัลด้วยนะคะให้มีโชคมีลาภด้วยเด้อ อ่ะ นี่นะคะไป เดี๋ยวเราก็ไปอยู่ที่โดมนะคะ อ่ะ เราไปดูซิว่าใครอยู่ที่โดมบ้างเอ่ยไป จบสิ อืม
น้องเกาะหลังพี่มีนพี่มีนน้องไปด้วย
ขวัญใจสวทุ่งนานะฮะ เมื่อกี้ภาษาหิ้วอะไรมาเยอะเลย ข้าวสารบ่ แล้วก็มีหน่อไม้บ่ มาฝากครัวกลางนะภาษามาถึงแล้ว
มันหมดแล้วพี่มีนน้องขอกินด้วยหน่อย
อืม อุ้ยน่ารักจังเลย พูดได้ด้วย
แบ่งน้องด้วยค่ะพี่มีนอ่าน้องกินก่อนนะ
เป็นสีชมพูด้วยเป็นสีชมพูด้วยนี่
อ่าน้องกินแล้วอ่ะทีนี้พี่มีน
เออเออกินเลยกินเลย เอ้ยคุณครูตุ๊กกี้มาแล้วคุณครูมาแล้วเนี่ย คุณครูตุ๊กกี้มาสอนเล่นตุ๊กตาพูดได้บึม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 
วันนี้มินจะเล่นกับมิกกี้เมา
เอ้ยมิกกี้เมาส์ด้วยสีเหมือนชื่อแอดมินเลยค่ะ
ส์ อันนี้น้องมินนี่
น้องนี่อะไรนะ
น้องมินนี่มินนี่เมา
น้องมินนี่มินนี่อันนี้มินน้อยนั้นมินนี่บอก
ส์ อันอันนี้มินนี่เอาให้น้องกินด้วยน้องกินแล้วเอาทีนี้พี่มินกิน้
<laughs> อ้ามเอ ยคุณครูตุ๊กกี้มาแล้ว
โอ้ยอร่อยจังเลย
<laughs>
วันนี้แอดมินน้อยมีคุณครูเหรอคะ
มีคุณคร
มีคุณครู
ู
อ่าโอเคค่ะ
เออ แล้วใครเป็นนักเรียนนี่
ไหนขนม
ใครเป็นนักเรียน
ใครเป็นนักเรียน
ขนมอยู่ไหน น้องอยากกินขนมแล้ว
อืม
หมดแล้วหรือยัง
อ่ะนะคะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะ
แบ่งน้องกิน